ไม่มีใครเข้าตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รัก สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมขอช่วงนี้ติดเพลงนี้จริงๆแล้วก็ สวัสดีสาย full team ด้วยนะวันนี้รีวิว full team เชลซีอัปเดตล่าสุดครับผมเชื่อว่ามี สายเติมแล้วก็คนที่แบบเชียร์เชลซีที่แบบชอบเติมในบางครั้งนะผมว่าทีมน่าจะสวยกว่าของผมเยอะนะตอนนี้เชลซีของผมได้แบบนี้นะครับรวมทุกโลโก้นะทีมชาติเอามานะครับเอามาหมดแล้วก็ทีมอื่นด้วยนะครับแต่นักเตะอยู่เชลซีประมาณนี้ นะครับจับระบบ สี่ สาม สาม ของผมวันนี้นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะ นี่ครับของผมได้ประมาณนี้นะเพราะว่าแพ็คล่าสุดผมได้อ่าคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็มาเตโอโควาซิช เพิ่มมาสามคนนะทีมผมก็บอกโอ้โหเสียดายมากไม่ได้พวกกองเต้นะครับไม่ได้ตัวอื่นเบนชีเวลอย่างเงี้ยผมโคตรอยากได้นะครับหรือแม้แต่ตัวอื่นในแพ็คนะครับซึ่งแบบ โคตรอยากได้แล้วก็เอ้ยคนนี้ด้วยนะครับกัปตันเนี่ยเนี่ยเขาเหลือแปดสิบสามวันแล้วมาที่จริงผมอยากได้เดฟมากๆด้วยนะนอกจากกองเต้นะครับโอเคระบบนี้นะประตูนะครับเกป้านะครับแบ็กซ้ายของผมเป็นคูคูเรย่าอยู่แบ็กขวาเป็นริชเจมนะครับแล้วก็คู่หลังเนี่ยชาโลบาจับคู่กับเตียโกซิวา กองกลางสามคนครับผมจับเป็นฮาคิมซิเยกเนาะยืนฝั่งซ้ายครับแล้วก็กองเต้ยืนตัวกลางส่วนขวาเนี่ยเป็นโควาซิชนะครับซ้ายเป็น มิไฮโลมูดิตนะครับขวาเป็นหน้าต่ำแล้วกันนะสำหรับเจ้าเฟลิกครับหน้าเป้าเป็นพ่อใหญ่บ้านเมื่อก่อนทีมอาร์เซนอลนะก็คือปีแอร์เมริกโอบามายองนะครับแล้วก็เคยไปบาร์ซ่าด้วย เนี่ยสำรองประมาณนี้นะเมนดี้กาลาเกอร์ คูลิบาลี่นะครับเดฟเมสันเมาส์สเตอร์ลิงแล้วก็ไคฮาแวตประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่แผนผมประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปลง ranking กันว่า ฟูเชลซีนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนจับลง ranking เพราะว่าใจมันรักไง แล้วก็มาฮะโอ้แต่ผมเจอประสบปัญหานักเตะนะฟอร์มซียกทีมอ่ะผมก็เลยต้องการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับโอ้โหประตูก็ต้องเปลี่ยนแบ็คขวาผมว่าก็ต้องเปลี่ยนครับเดฟมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ประตูแน่นอนเป็นเอดูอาร์เมนดี้ นี่ไง ชุดของผมนะครับแล้วก็ไปดูฝั่งตรงข้ามมันสักหน่อยมาชุดเต็มระบบเอริกเทนฮากนำทัพนะครับสำรองประมาณนี้เขาพร้อมแล้วก็ตามสไตล์เนาะไม่ต้องรอเยอะฮะ มาดูจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าฟูเชลซีผมเนี่ยใจมันรัก แล้วนี่ไงหลุดไง มิโรมูดิกยกมาหนึ่ง มาเจ้า คือนี่ผมเล่นแบบจริงๆจังๆนะ เน้นไง เน้นไงโดนตัดโอ้โหจบเลย มา
Gently done.
ใจเย็นเพื่อนขวาโลกขวาโล่งมาดิครับฮาคิมซีเยกฮาคิมเข้าซ้ายบอกใจไม่กว้างพอ
Movement.
แล้วเคลียร์ออกมา
A reprieve, albeit perhaps momentary.
เดี๋ยวจะ โอเคแล้วจบ ครึ่งไป เลยครับศูนย์
And that is going to be the final action of the first half.
ศูนย์ โอ้โห
So I'm looking forward to what's to come.
เนี่ย แล้วจ่ายภาพเป็นไงอะเห็นช่องขอมืออย่างนี้ผู้ใหญ่บ้านของเราเก่าปีแอม ริก
A change perhaps after half-time.
ตบเข้าใน ยังติดส้น
Kovacic! It's loose and there's a race for the ball.
เสียก ยังซ้ำไม่ได้ มาดิ ถึงก่อน
Conte.
เจาะกลางไม่ได้ลองเปิดมองสักลูกฮะหาคิม
Ball swung in.
ยังอ่ะยัง วะ
That is good defending.
ยังวะโอ้โหแล้วส่วนเปรี้ยงเดียวหายหลังลอยคาริมเบนเซม่า
The counter.
โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์สวนทีเดียวหายเลยว่ะ ลูกพี่ก็เกินไปแล้วครับโอ้โหมันติดด้วยเวอร์ชั่น
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
แล้วเชลซีเพิ่งโดนไป ไง
Yeah, that's what the game is all about.
โอ้โหยู ฟ่า
Excitement and entertainment.
เฮียโห
What? That will come to nothing.
มาครับ ขวาโล่ง
Kovacic.
ทำทำดี
Ziyech in acres of space out wide.
ขวาก็แม่นอยู่นะซีเอกใส่ก้อย
Goes in for the header!
ยัง ปฏิเสธ ไว้ได้
Now, who's going to be first to this? He got back really well.
ไปพลาดพลาดพลาดนี่ไง
And it's Kante.
ย้ำขวาชูชัยเติมไป
Promising build-up this. Plenty of really nice passing.
โอ้โหตีดีก วินิซิอุสจูเนียร์ โดนนี่ ครับอาคิม
Keep calm and carry on.
ใจว่า โอ้โห
That's the job in a nutshell now. Coming on the field. And it's Kovacic.
เปลี่ยนตัวต้องได้เรื่องคายฮา เวต
Shot could be on.
ยก
They'd invite point blank header.
โอ้เข้าซองแล้วครับผมปี เตอร์ชไมเคิ
And the keeper has reacted superbly there.
ลตัวตึงซะด้วยคนนี้
The keeper really dug out his defence then.
โอ้แก้เกมแต่ไม่มา ว่ะ
Magnificent effort.
เรียบร้อยเลย ศูนย์หนึ่ง
And that will be the final act.
โอ้โหโดน
One goal settled it.
สวนกลับเปี้ยง
A tense and exciting game that just got away.
เดียวจริงๆ โอ้โหเชลซี
Well, there's no shortage of effort and commitment from them.
กอง เต้ตัว เก่า
They were just undone by that second half goal.
โอ้โห จบแล้ว เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีหนึ่งมันอยู่ยากจริงๆว่ะพันห้า